สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับก็จะได้ยินเสียงฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้องนิดๆหน่อยๆนะครับก็ วันนี้ที่เชียงรายฝนตกเยอะมากนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่นะครับต้นไม้ออนไลน์ของเรานะครับก็ยังคงช้อปปิ้งกันอยู่นะครับตอนไปเอาก็ แม่บ้านก็แม่แม่ค้าก็บ่นๆนิดๆหน่อยๆนะครับพอดีว่าสองต้นนี้ อ่ามันได้มาในราคาที่แบบ ประทับใจพอไปได้นะครับก็เลยลองไปแข่งราคาเขานะครับแข่งไปแข่งมาอ้าวนะครับตกเป็นของ Mister M ไปซะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองต้นนี้นะครับมันคือต้นอะไรนะครับก็ช่วงนี้ ต้องบอกว่า อ่า ลงไปเป็นลูกค้าอีกแล้วนะครับพี่พี่เพื่อนครับตอนนี้ไป แอบ เอฟ นะครับซื้อต้นไม้นะครับสองสามต้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ ราคามันเขาเรียกว่าอะไรครับพี่เพื่อนราคามัน สามารถที่ ที่จะซื้อได้นะครับเพื่อเอามาเลี้ยงเนาะของพี่เซมเนี่ยส่วนมากนะครับ เอามาเลี้ยงตั้งแม่ทั้งหมดนะครับ จะยังไม่ค่อยมีแบบเอ่อ ซื้อมาขายยังไม่มีนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะเอามาตั้งแม่ก่อนนะครับ มาลองเปิดดูครับชีดโอ้โห ยังมาพร้อมกับ กระดาษกระดาษนะแบบหืม ใครเดาได้บ้างนะครับตอนนี้ใครเดาได้บ้างว่าเป็นต้นอะไร ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอ้ย เป็นไม้ที่มิสเซมเคยมีนะครับแล้วก็ ขายไปแล้วนะ เคยมีแต่ก็ขายไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันได้ราคาดีนะครับแม่ค้าจัดไปนะครับซื้อมา ต้นละ สามพัน นะครับแม่ค้าขายไป หกพันห้าร้อย บาทโอ้โหกำไร เท่าตัวนะครับกำไรเท่าตัวเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ต้องกลับไปซื้อมาอีกแล้วเพราะว่า ในสวนของเราไม่มีเลยนะ ตื่นเต้นมากนะครับพี่เพื่อนตื่นเต้นมากเพราะว่า ต้นนี้รอคอยมานานแล้วก็ บอกได้เลยว่าต้นนี้เนี่ยราคา ลงไม่เยอะนะครับราคาแบบค่อนข้างจะมีความตึงตัวหน่อยนะคือเป็นไม้ที่เขาเรียกว่า ต้องใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงดูเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือว่า ต้อง ต้องให้ ให้เวลากับเขาหน่อยนะครับเขาจะมีการให้ลูกแบบ แบบสม่ำเสมอนะครับนี่มาแล้วครับมาแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ ทุกคนคงจะเดาได้แล้วว่ามันเป็นต้นอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวลองแกะก่อนนะ อืม ตะดาโอ้โห มาแล้วครับ ยอดใหม่แตกแล้วด้วยครับพี่พี่เพื่อนนะครับ วันนี้ขอเสนอต้นนี้เลยครับ Monstera ไทคอนเป็นไงบ้างครับ สวยงามไหมนี่ Monstera ไทคอนมันต้องด่างแบบนี้ครับ ต้องแซวพี่เล็กนะ <laughs> มันต้องด่างประมาณอย่างนี้นะอ่านะครับ เป็นไงครับ อันนี้เป็นใบล่าสุดเป็นไงฮะอันนี้นี่มีกาแล็กซี่ด้วยตรงเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่ากาแล็กซี่เนี่ยขาวๆเนี่ย เรียกว่ากาแล็กซี่นะครับ แต่ตรงที่จุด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 เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มดาวภาษาอังกฤษว่าไงนะ อ่า constella constellation นะนะครับ
Constellation
constellation นะครับ หรือกลุ่มดาวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับมอนสเตอร่ากันนะครับ Monstera Thai Con ต้นนี้ อันนี้คือใบที่หนึ่งนะครับ นี่สวยงามไหมครับ ใบที่สองนะ ใบที่สามใบที่สี่ บอกได้เลยว่าเราซื้อจากสวนใหญ่ไม้ค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะครับ ดูจากเนื้อใบเด้งๆเลยนะ เดินทางเป็นเวลาสามวันนะ มาถึงเราก็ใบยังเด้งๆ และที่สำคัญก็คือ สิ่งที่จะทำให้เราชื่นอกชื่นใจนั่นก็คือตรงนี้นะครับอ่าหลอดใหม่ที่มาเนี่ยไม่เสียหายเลยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่เสียหายเลยแล้วก็ น้ำหนักเบามากแสดงว่าวัสดุปลูกของเขาเนี่ย น่าจะ น่าจะโอเคเลยแหละเดี๋ยวเราแกะดูวัสดุปลูกกันนะครับ ปึ๊บ ก็ค่อนข้างที่จะ แพ็คมาดีมากนะครับ สวนนี้เป็นสวนใหญ่นะสวนใหญ่นะครับแล้วก็ราคาต้นไม้เขาค่อนข้างจะขายในราคาที่ ที่ที่จับต้องได้และที่สำคัญก็คือว่า Mister M เห็นพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็ไปซื้อกันนะครับก็ไป F ของเขากันนะเหมือนเรานี่แหละเราก็ไป F แต่เราของเรา สวนสวน บี เอ็ม พันของเรานี่ F ในสไตล์ตั้งแม่เนาะ F มาจำนวนต้นสองต้นเงี้ยถ้าราคามันพอดูไปดูมาราคามันพอจะสู้ไหว เราก็จะสู้ราคากับเขาหน่อยแต่ถ้าสู้ไม่ไหวเราก็ถอยครับพี่เพื่อนๆเพราะว่า ต้นไม้ มันสวยทุกวันนะครับมันสวยทุกวันอันนี้บอกไว้เลยนะอย่าไปเสียใจถ้าวันไหน F ต้นไม้ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับบอกไว้เลยว่าต้นไม้เนี่ยสวยทุกวันนะครับ อ่าเป็นไง ลักษณะการแพ็คต้นไม้นะครับเหมือนเหมือน สวนเราแพ็คเลยเนาะแพ็คเป็นสองกระถางแบบนี้นะครับอันนี้คือกระถางที่ใช้สำหรับรองเพื่อที่จะแพ็คเนาะแต่อีกกระถางหนึ่งเป็นกระถางสำหรับต้นนะครับเป็นสำหรับต้น เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับมีกระถางของต้นอีกกระถางหนึ่งนะครับ นี่อันนี้คือกระถางจริงของเขานะครับ ก็กระถางประมาณหกนิ้วนะครับพี่เพื่อนๆครับ แต่เราเราประทับใจตรงนี้แหละครับ นี่ นี่พี่เพื่อนลองดูรากเห็นไหม โอ้โหรากแบบ คือแบบยังไงก็ ไม่ตายแน่ๆถ้าเลี้ยงไม่โตนะครับตายแน่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูดินปลูกของเขาว่าเขาใช้ดินปลูกอะไรนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะปิดปิดหน้าดินด้วยกระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่ก็จะมีความชุ่มฉ่ำน้ำนะครับเพื่อรักษาความชื้นให้กับดินปลูกของเขาด้วยนะครับ อ่ามาดูซิว่า ของเขามีอะไรบ้างในวัสดุปลูกนะครับที่เราเห็น ชัดๆเลยนะครับก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะมีขุยมะพร้าวด้วยนะพี่เพื่อนๆลองดูนะครับนี่คือขุยมะพร้าว เนี่ยเห็นไหมครับ มีกาบมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็มีเพอร์ไลท์ แล้วดินดำๆเนี่ย Mister M คาดว่าก็น่าไม่น่าจะก็น่าจะเป็น peat moss หรือไม่งั้นก็ในสไตล์เดียวกับ Mister M ก็คืออ่ามูลไส้เดือนนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราซื้อมาแบบนี้เห็นไหมครับเขาขายเขาขายเรื่องระบบรากดีมากๆนะครับแล้วก็มาดูลำต้นอะไรก็โอเคเดี๋ยว Mister M แกะอีกต้นหนึ่งนะเดี๋ยว Mister M จะมาคุยให้ฟังว่า Monstera Thai Constellation อ่าเป็นไม้ของไทยที่ได้รับการพัฒนาที่ประเทศไทยเนี่ยมีความภาคภูมิใจยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันในของไม้ไทยเราครับ อ่ะโอเคครับก็อันนี้อีกต้นหนึ่งนะพี่เพื่อนเห็นไหมโอ้โห ลายดีครับด่างดีด่างสวยครับนี่คือลักษณะของไทคอนลายไทคอนที่ดีเนาะก็บอกว่าที่ดีก็พอแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของก้านเห็นไหมครับพี่เพื่อนเห็นไหมความด่างของก้านนี่นะครับ ก็ชัดเจนครับในลักษณะของไทคอนก็ น่าจะประมาณแบบนี้และที่สำคัญก็คือ การขนส่งการแพ็คไม้ถือว่าดีมากนะครับไม้แข็งแรงไม้โอเคเลยนะครับอันนี้ถือว่าประทับใจมากๆกับส่วนนี้ เอาละครับก็ให้ข้อมูลกันอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังจะหาไทคอนมาเลี้ยงนะครับ ไทคอนเนี่ยเราต้องบอกว่าอย่างที่มิสเตอร์พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมีความภาคภูมิใจสำหรับนักบิดของคนไทยนะครับคือคนที่คิดค้นหรือผสมพันธุ์หรือบิดสายพันธุ์ต่างๆนะครับมอนสเตอร่าเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะเป็นไม้ ในเขตป่าร้อนชื้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนไทยเนี่ยก็เอามาบิดนะครับให้เขามีลวดลายมีด่างขึ้นมาจนด่างเสถียรเลยนะครับเสถียรดีเลยนะครับแล้วก็จดเป็นสิทธิบัตรทำให้เป็นไม้นะครับที่เป็นของคนไทยนะครับชื่อว่า มอนสเตอร่าไทคอนส Monstera Thai Constellation นะครับ Constellation ก็น่าจะแปลว่ากลุ่มดาวนะครับ ซึ่งลักษณะของใบนะครับที่เขาอธิบายมานะครับ ก็คือจุดเล็กๆพวกนี้นะครับ จุดด่างขาวๆเล็กๆพวกนี้นะครับ เหมือนกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะครับ เขาก็เลยเรียกว่าเป็น Constellation นะครับ คือกลุ่มดาว แล้วก็เพิ่มคำว่าไทยเข้ามาข้างหน้า เพราะบิดที่ประเทศไทยนะนักนักพันธุกรรม นักพันธุ์พืชศาสตร์ของไทยเป็นผู้คิดค้น แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนและได้ข้อมูลมาแค่นี้จริงๆ ส่วนอีกในประเด็นเรื่องของการเลี้ยงการปลูกการชำเนี่ยวัสดุปลูกถือว่าค่อนข้างจะมีลักษณะคล้ายกับ Mister M เลยนะครับ ก็น่าจะ เป็นวิธีการเดียวกันหรือการเลี้ยงหรือการเพาะปลูกการชำแบบเดียวกัน เดี๋ยวตอนนี้ Mister M จะ รอดูก่อนว่าประมาณสักสามวันห้าวันนะครับ แล้วก็ถ้าเขาไม่มีปัญหาอะไรไม้ยังแข็งแรงรากยังเป็นปกติไม่ช้ำไม่เน่าอะไรนะครับ Mister M จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาปลูกมอนสเตอร่าไทคอนสองต้นนี้ ซึ่งน่าจะเป็นสองต้นที่จะเอาไว้ตั้งแม่นะครับ เพราะว่าต้องใจเย็นๆ น่าจะเป็นปีนู่นแหละครับเนาะกว่าเราจะได้ขายไทคอน แต่ถ้าในอนาคตนะครับ ราคาเขามีการขยับลงหรือขยับขึ้น แล้วก็ Mister M พอที่จะมีงบประมาณ Mister M ก็จะเอาเข้ามาอีกนะครับไทคอนถือว่าเป็นไม้ที่สวยอีกไม้หนึ่งแล้วก็เป็นไม้ที่ เขาเรียกว่า แม้ว่าคนที่จะไม่ได้รักต้นไม้เลย แต่มาเห็นไทคอนเนี่ยรับรองเลยว่าชอบแน่ๆนะครับรับรองเลยว่าอยากได้แน่ๆฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำพี่เพื่อนๆว่า ถ้ามีโอกาสเก็บก็เก็บได้นะครับ เอาละครับ ก็มานี้มาแนะนำการแกะหรือเปิดตะกร้า ต้นไม้ออนไลน์นะครับ ก็วันนี้อาจจะมียิ้มยิ้มนิดๆนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ต้นไม้ที่อยากจะได้นะ ครั้งแรกได้มาก็อยากจะเก็บซ่อนไว้เลยนะ แต่แม่ค้าเขาหยิบไปขายแล้วมันได้กำไรก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่านะ ถ้าขาดทุนก็อาจจะทะเลาะกันนิดนึง แต่ได้กำไรเราก็ไม่ว่า แต่ต้นนี้คงจะจะไม่ขายแล้วแหละ แต่ถ้าใครจะอยากซื้อต่อเราก็ก็เช็คราคามาก็แล้วกัน <laughs> นะครับ ก็เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องของมอนสเตอร่าไทคอนกับต้นไม้ที่ซื้อมาจากออนไลน์ก็เราต้องต้องมีความเชื่อมั่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือคนขายก็ต้องมีความเชื่อมั่น คนขายต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยนะครับลาพี่เพื่อนไปก่อนก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ แกะต้นไม้ออนไลน์ยังมีอีกสอง อี พี เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปมาเจอกับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวอ่านะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวมาแล้วนะครับ ด่างสีชมพูซะด้วยนะครับ เจอกัน อี พี ต่อไปครับ